เห็นแบบนี้แล้วก็นึกถึงเรื่องฮือฮาเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมคุณชนะคุณใบตอง
ค่ะ อืม
ฮะ
พาคุณผู้ชมไปดูโบสถ์ไม้สักทองที่สุดแสนจะสวยงามวิจิตรการตาหน้าฮือฮาอลังการ
หือ
ไปกันที่นี่ค่ะปักหมุดพร้อมกันที่สุโขทัย
สุโขทัย
สุโขทัย
ไม้สักทองคุณคะ
โอ้โฮ
ไม้โบราณไม้เก่าแก่ไม้ทรงคุณค่าแล้ว
โอ้โฮ มีค่า อืม
ครับ
ก็เอามาสร้างโบสถ์ด้วยคุณคิดดู
โอ้โฮ
นี่ มง
นี่ไงก็ต้องทำจิตใจให้สงบ
ฉันเพลเลยค่ะอืม
เข้าวัดเข้าวา
ฟังเสียงแบบนี้รู้เลยเราถึงวัดแล้วนะคะคุณผู้
ครับ
ใช่
ชมคะเรามาดูโบสถ์ไม้สักทองที่ถูกขึ้นถูกสร้างขึ้นอย่างสวยงามภายในวัดดงยางหมู่เจ็ดตำบลหนองอ้ออำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนี่เป็นโบสถ์ไม้สักทองแห่งแรกของจังหวัดเลยนะคะโดยเขาจะเปิดให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมความสวยงามภายในโบสถ์นี้ด้วย
ครับ
พระอธิการเหรียญ วิสุทัทสัตโทหรือว่าหลวงตาเหรียญอายุหกสิบแปดปีเจ้าอาวาสวัดบอกว่าช่วงต้นปีหน้านี้แหละค่ะก็เตรียมจัดงาน ฝังทองเอ่อ ปิดทองฝังลูกนิมิตพร้อมเปิดให้ผู้ศรัทธาได้เข้าไปเที่ยวชมแล้วก็ร่วมลอดใต้ฐานโบสถ์ไม้สัก
ครับ นี่ไง
นี่
ทองด้วย
ๆ ๆอ๋อ
นี่เตรียมแล้วนะคะหลังจากที่จะมีพิธีปิดทองฝังลูกนิมิตแล้วก็จะให้ลอดใต้ฐานโบสถ์เพื่อเสริมชะตาเป็นสิริมงคลให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆตามความเชื่อด้วยค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นโบสถ์ไม้สักและเป็นมหาอุดไม่ได้เปิดทั้งหลังเหมือนอย่างทุกทุกหลัง เพราะทุกหลังนี่เขาจะเปิดทั้งหลังเป็นเอ ไม่ใช่มหาอุดอันนี้เป็นมหาอุด
ของเรามีประตูกี่บานครับด้านหน้า
สี่สี่สี่บานคือให้โยมเข้าสองบานสองข้างข้างละบาน ทางกลางนั่นสองบานก็ให้ พระอุปชาคู่สวดพระระดับ และนาค
การก่อสร้างโบสถ์ไม้สักทองหลังนี้ก็เกิดมาจากพลังความศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่ล่ะค่ะที่ร่วมกันบริจาคทั้งไม้สักทองแล้วก็เงินก่อสร้างรวมประมาณสองล้านสี่แสนบาทจนก่อสร้างออกมาสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้แล้วก็ออกมาสวยงามมากๆภายในโบสถ์เนี่ยก็ประดิษฐานพระพุทธรูปหลายๆองค์นะให้เรา
ค่ะ
ครับ
ได้สักการะบูชากันไปแล้วก็เตรียมไว้เลยต้นปีหน้าไปกันที่สุโขทัยไปร่วมทำบุญกันแล้วแต่เลื่อมใสศรัทธา
อืม
อื้อฮือ
ค่ะ
สวยงามมาก
ครับ
อืม